มาดูครับ มาดูการปั๊มเบอร์แบบเย็นครับ เป็นวิดีโอสั้นๆ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่าย แต่ผมก็ขอจนเขาให้ถ่าย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัว วันนี้จะพามาดูการปั๊มเบอร์เย็นนะครับ ทำอย่างไรครับ ก่อนจะไปดูฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราจับวัว มามัดมาล็อกไว้แล้ว แล้วก็ทำการโกนขนออกครับผม หลังจากนั้นเรา ก็เตรียมเบอร์ไว้แล้วครับผม แช่น้ำเย็นไว้นะครับเนาะ เป็น น้ำแข็งแห้งนะครับเนาะ แช่ไว้ประมาณ หนึ่งนาทีครับผม เบอร์นี้เป็นเบอร์ทองเหลืองนะครับ เวลาที่เบอร์มันไม่เย็นนะครับเนาะ เบอร์ที่เราแช่ลงไป มันจะเป็น ฟองผุดขึ้นมานะครับ เรารอจนไม่มีฟองขึ้นมาแล้ว ถือว่าใช้ได้ครับ พอเอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอามาปั๊มบนหลังงัวครับผม กดลงไป ต้องกดลงไปให้หนักเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับผม แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็จับดูครับว่าหนังมันเป็นแผ่นแข็งหรือเปล่า ถ้าเป็นแผ่นแข็งเย็นๆ แสดงว่าใช้ได้ครับ มีคำถามอะไรสงสัย พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากพี่น้องคนเลี้ยงวัว ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณพี่น้องที่รับชม วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ